สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องนะคะ สวัสดี ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ จะบอกว่านะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วเนาะ รบกวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรานิดหนึ่งได้ไหมนะคะ ขอแค่นี้นะคะ ขอแค่นี้จริงๆนะคะ ได้โปรดนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย <laughs> อ่ะโอเค สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ สวัสดีนะคะ คุณพรระวีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ แม่เอ้ยนะคะ แม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ อุ้ย ขออภัยขออภัยเพื่อนๆนะคะ มาเสียงดังอีกแล้ว อะไรเนี่ยนะคะ นะคะ <laughs> อ่ะ โอเค โอเคนะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ให้ข้าพเจ้าด้วย มาแบบ มาเป็นกำลังใจให้กับเรานิดหนึ่งสิ ได้ไหมนะคะ นะ คนดีของพี่นะคะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน่อยนะคะ วันนี้คนยัง เราจะรอให้คนเข้ามากันอีกนิดนึงนะคะ แล้วเราค่อย เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เราค่อย พูดคุยกัน ดีไหมนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆท่านมากๆนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆท่านมากๆนะคะ นี่วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเล่าก่อนนะคะ วันนี้นะคะเราจะกินต้มผักเพื่อนๆ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ป่านถ้าน้ำมันพุ่งออกมาแก ดูให้หน่อยนะ มันเดือดบ้างยังเนี่ย ฮะ น้ำหกปะ ฮะ แกเอาผ้าเช็ดหน่อย สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต แชร์นะคะ ขออนุญาตแชร์ไปที่เพจครูเปาหน่อยซิ เพราะว่าวันนี้คนยังเข้าถึงไม่เยอะ ขอแอบแชร์ไปที่เพจครูเปานิดนึง <laughs> สวัสดีค่ะคุณอาพรนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทีนี้นะคะ เมื่อวานนะคะ เดี๋ยวเราพูดคุยกันเนาะนะคะ เราได้มาพูดคุยกันในมุมมองของทองเนี่ย เรียกว่าก็น่าจะพอทำกำไรกันได้นะคะ เพื่อนๆน่าจะพอทำกำไรกันได้อยู่เนาะในอาทิตย์นี้นะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราบอกแบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราบอกแบบนี้ก่อนว่าเรามีประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะสนใจที่จะ เกี่ยวกับ Copy Trade นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจ Copy Trade นะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ แอดไปที่ Line JJ Go Signal 2 ก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากับครูเปาเนาะก็ได้ทำ Copy Trade ขึ้นมานะคะ ตอนนี้ก็ได้กำไรนะคะ เรียกว่าได้กำไรต่อเนื่อง แต่ว่าในช่วงสัปดาห์ต้นสัปดาห์เนาะ ไม่ใช่ จริงๆก็เทรดมานานแล้วแหละ Copy Trade อะแต่ว่า เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ยาเลื่อนประจำเดือน
มีกินได้ถึงกี่วันคะพอดีจะไปทะเล วันที่13ไป3วัน
ไป3 วันแล้วเบนจะมาเมื่อไหร่
เนี่ยค่ะจะมาวันนั้นแหละค่ะวันที่13
อ๋อก็กินก่อน น่าจะต้อง2 แผง
เอาพอไหมคะ
น่าจะพอกินเช้ากลางวันเย็นก็เริ่มกินตั้งแต่วันนี้
เช้าก็วันนี้แต่ถ้าไม่พอมาซื้อใหม่ได้ใช่ไหมคะหรือว่ามันจะเกินไป
นี่น่าจะเกินไปแล้ว
อ๋อเกินที่พี่อ๋อพอใช่ไหมคะ
ใช่120 บาท
เรากินนี่ก็คือกินได้13ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่15
วันนี้
16ไปเลย
ใช่แล้วพอหยุดหลังจากหยุดก็ 2-3 วันประจำเดือน
อ๋อ ต้องให้กินเกินกี่วัน
ไม่ได้มีกำหนดนะคะแต่ว่ามันเป็นฮอร์โมนขนาดสูง
อ๋อ
ก็จะเป็น เพราะว่าจะทำให้ประจำเดือนคลาดเคลื่อนได้
งั้นเดี๋ยวหนูให้แบงค์20อีกแบงค์หนึ่งได้พอลงมือ อ๋อโอเค อีกเช้ากับวันเย็นหลัง
ใช่ ผ่านเวลา
ขอบคุณนะคะ
มาแล้วนะคะ เพื่อนๆมันกระตุกเหรอ เดี๋ยวก่อนไลฟ์มันกระตุกเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไลฟ์กระตุกไหม สักครู่นะคะ สักครู่ อ๋อ คุณส้ม ถ้าเป็น iPad เนี่ย เห็นครูเปาบอกว่าจะมีปัญหาใน iPad นิดนึงนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้เพื่อนๆจะไม่ได้เห็นฉากหลังของร้านยาเนาะนะคะ เราก็มีการเปลี่ยนมุมมองกันบ้างเนาะ เพื่อให้มันดูแบบ น่าสนใจมากขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้นะคะ มุมมองของวันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ มุมมองของวันนี้นะคะ จะไปในทิศทางไหนดี จะไปในทิศทางไหนดีอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน แต่เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่า เราก็เปิดร้านไว้ด้วยนะทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปก่อนนะคะว่าราคาทองคำนะคะในตลาดโลกนะคะได้ปิดทรงตัวที่ระดับ 1859 นะคะ โดยได้แรงหนุนจากการอ่อนค่าของดอลลาร์นะคะ ขณะที่นักลงทุนเนี่ยได้เข้าซื้อทองคำเนี่ยในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ ท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับการสู้รบระหว่างอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาสนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธในปาเลสไตน์นั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะวันนี้นะคะสิ่งที่พวกเราจะต้องติดตามเดี๋ยวเราประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ว่าวันนี้เราจะย้ายเวลาไลฟ์นะคะมาไลฟ์กับครูเปานะคะในช่วง1 ทุ่มนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะติดตามต่อกับสถานการณ์ระหว่างสงครามอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสเนี่ยน่าจะนะคะดูว่าเหมือนเดิมก็คืออิสราเอลน่าจะมีเขาเรียกว่าเทคโนโลยีในเรื่องของอาวุธนะคะมากกว่ากลุ่มฮามาสนะคะ แล้วก็ อิสราเอลเนี่ยก็ได้ยึดในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะในพื้นที่ ของกลุ่มปาเลสไตน์ไปได้นะคะ ทีนี้แล้วสถานการณ์จะจบเมื่อไหร่หรือจะจบลงเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็มองว่าฮามาสเนี่ยน่าจะไม่ได้น่าจะสู้ไม่ได้นะคะถ้าเราอ่านจากหลายๆข่าวเนี่ยนะคะ แต่ว่านะคะก็ต้องรอดูสถานการณ์กันอีกทีนึงนะคะ คือมีเราไปอ่านข่าวก็คือเหมือนกับว่าแล้วฮามาสทำไปทำไมเนาะทำไปทำไมในเมื่อตัวเองก็ อาวุธก็เทคโนโลยีก็สู้อิสราเอลไม่ได้ แล้วก็อิสราเอลก็มีอเมริกาเป็นตัวหนุนหลังอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมีทฤษฎีสมคบคิดนะคะ ขึ้นมาอีกทฤษฎีหนึ่งก็คือประมาณว่ากลุ่มฮามาสนะคะได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน และก็อิหร่านเนี่ยเป็นพันธมิตรกับรัสเซียนะคะ ในเรื่องของการส่ง ในเรื่องของอาวุธอะไรพวกนี้นะคะ คือเหมือนกับว่าต้องการที่จะตัดกำลังของอเมริกาหรือเปล่าเลยมาทำในเรื่องตรงนี้นะคะ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าสถานการณ์จริงๆจะเป็นอย่างไร แต่ว่าตอนนี้ผู้ที่เสียชีวิตจากคนที่จากการรบครั้งนี้ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็เอาใจช่วยเนาะอยากให้มันจบในเร็ววัน เราไม่อยากให้ผู้บริสุทธิ์ต้องเสียชีวิตนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าการสงครามครั้งนี้นะคะ หรือว่าสถานการณ์ตรงนี้นะคะ มันจบได้ไวก็ดีนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันจบไม่ได้แล้วมันเกิดการขยายวงกว้างเนี่ย มันก็จะส่งผลทำให้ทองเนี่ยปรับตัวพุ่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดกันในมุมมองตรงนี้ก่อนว่ากองทุน SPDR เนี่ยเมื่อวานได้มีการเทขายทองคำอยู่ที่ 4.04 ตันนะคะ แล้ววันนี้ก็มีการ เทขายอีกประมาณ 0.3 ตัน ซึ่งน้อยมากนะคะ ทีนี้เมื่อวานเนี่ยการเทขายเนี่ยไม่ได้ทำให้ราคาทองเนี่ยหรือว่าไม่ได้กดดันราคาทอง ให้ลงนั่นเองนะคะเรียกว่าราคาที่เทขายเนี่ยก็โดนแรงซื้อเนี่ย cover มาหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เราวิเคราะห์ว่าในมุมมองของฝั่งขาบายเนี่ยยังเป็นมุมมองลักษณะมุมมองของฝั่งขาบายเป็นมุมมองที่ได้เปรียบพวกเราในการเทรดอยู่นั่นเองนะคะโอเคไหมเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็บายแล้วบายอยู่แล้วก็บายต่อนั่นเองนะคะโอเคไหมอันนี้คือมุมมองของข้าพเจ้านะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมองไปในทิศทางการเดียวกันเพื่อนๆพิจารณาได้แต่อย่าลืมว่าทุกการเทรดมีความเสี่ยงนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็จับตาในเรื่องของการเปิดเผยรายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะคะแล้วก็วันนี้นะคะจะมีข่าวในช่วง 1 ทุ่มครึ่งนะคะจะมีข่าวในช่วง 1 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะคะข่าวมีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้มีข่าวอะไรบ้างนะคะก็จริงๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่ในกลุ่มของครูเจี๊ยบเนาะเพื่อนๆก็จะได้รับการอัปเดตอยู่แล้วนะคะว่าวันนี้มีข่าวอะไรเพราะว่าเราก็ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้โพสต์ในเรื่องของข่าวไว้เป็นที่เรียบร้อยนะคะข่าวที่ส่งผลต่อราคาทองคำที่น่าติดตามในวันนี้นะคะคือดัชนีราคาผู้ผลิตพื้นฐาน Core PPI ดัชนีราคาผู้ผลิตนะคะตอน 1 ทุ่มครึ่งนะคะซึ่ง 1 ทุ่มครึ่งเนี่ยการคาดการณ์เนี่ยเป็นปัจจัยบวกต่อทองนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเราก็จะต้องมาดูค่าจริงกันอีกทีนึงแล้วก็ในช่วง 2-3 ทุ่ม 15นะคะแถลงการจากวอลเลอร์นะคะสมาชิก FOMC นั่นเองนะคะโอเคไหม วันนี้มีข่าวนะคะ2วันก่อนหน้านี้ไม่ได้มีข่าวเมื่อวานไม่ได้มีการเคลื่อนที่เยอะมากนะคะแต่วันนี้นะคะอาจจะส่งผลทำให้กราฟเคลื่อนที่มากขึ้นก็ได้นะคะโอเคไหมเพื่อนๆก็ระมัดระวังในเรื่องของการเทรดกันด้วยแล้วทีนี้ คำถามก็คือนะคะดัชนี PPI นะคะหรือดัชนีราคาผู้ผลิตเนี่ยมันสำคัญอย่างไรทำไมถึงจัดอันดับว่าเป็นข่าวแรงนะคะเพราะว่านะคะมันเป็นตัวเลขหนึ่งในเรื่องของการพิจารณาว่าอัตราเงินเฟ้อในประเทศของสหรัฐเนี่ยมันเป็นอย่างไรนั่นเองถ้าตัวเลขมันมากขึ้นนะคะในช่วงข่าวเนี่ยตัวเลขมากขึ้นก็ส่งผลดีนะคะแต่ก็จะทำให้เข้าใจว่าเงินเฟ้อมีลักษณะของค่าที่สูงมากขึ้นได้และอาจจะส่งผลทำให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปนั่นเองแต่นะคะต้องมีคำว่าแต่เนาะหลายๆการให้สัมภาษณ์ที่ผ่านมาในสัปดาห์นี้นะคะของคนที่อยู่ใน ที่ทำงานที่เฟดอะไรพวกนี้นะคะเราจะพบว่านะคะเขาเริ่มมีท่าทีที่เปลี่ยนไปนะคะว่าเฮ้ยตอนนี้นะคะพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยมันอยู่ในลักษณะของ มันอยู่ในพันธบัตรรัฐบาลมีอัตราผลตอบแทนที่สูงนะคะอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ได้อะไรเงี้ยคือคำพูดดูท่าทีเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนที่มีท่าทีที่แข่งขันว่าฉันจะต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อไปฉันจะต้องถืออัตราดอกเบี้ยที่สูงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดูเปลี่ยนท่าทีไปแล้วก็จากผลนะคะจากผลในเรื่องของ ตลาดนะคะที่มีการรวบรวมจาก CME Group นะคะก็มีการคาดการณ์ว่านะคะตลาดหรือนักลงทุนเนี่ยยังคงคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยนะคะจะมีแนวโน้มที่จะคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนพฤศจิกายนนะคะโดยคาดการณ์อยู่ที่ 84.5% ขณะที่อีก 24.6% คาดว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย นั่นเองนะคะแปลว่าเมื่อก่อนนะ 90% เลยนะคะสำหรับเดือนที่ผ่านมาเดือนกันยายน 90% นักลงทุนมองว่าเขาจะไปขึ้นอัตราดอกเบี้ยเดือนพฤศจิกายนแต่กลายเป็นว่าตอนนี้นะคะถึง 85% มุมมองเปลี่ยนแล้วก็มองว่าอาจจะคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้นะคะถ้าคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้สิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเรานะคะก็คือมีโอกาสเหมือนกันนะคะที่จะทำให้หนุนทองหรือว่าราคาทองเนี่ยจะปรับตัวขึ้นนั่นเองนะคะโอเคไหมสรุปเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆถ้ามีตรงไหนสงสัยก็สามารถที่จะสอบถามกันได้นะทีนี้ก่อนที่เราจะสรุปในมุมมองของข่าวเนาะเราก็อย่าลืมนะคะประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะไลฟ์นี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีผู้สนับสนุนอย่าง Pepperstone นะคะก็ต้องขอบคุณ Pepperstone ด้วยนะคะที่ให้ความสนับสนุนครูเจี๊ยบในเรื่องของการมาไลฟ์ให้เพื่อนๆฟังแบบนี้นะทีนี้นะคะ Pepperstone เนี่ยอยู่เป็นโบรกเกอร์ที่อยู่ในประเทศไทยมามากกว่า 10 ปีแล้วนะคะก็คือมี license นะคะไม่ว่าจะเป็น ASIC FCA นะคะหรือว่า ก็คือมีทุก license อะที่เป็นเกี่ยวกับการเทรดอนุพันธ์หรือการเทรด Forex นั่นเองนะคะแล้วก็ spread ต่ำนะคะ ราคาฉับไวนะคะเขาเรียกว่า spread เนี่ยของ Pepperstone ก็ต่ำมากหรือว่าเป็น raw spread นั่นเองนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะสนใจที่จะเปิดพอร์ตกับ Pepperstone นะคะสามารถกดลิงก์สปอนเซอร์ได้เรามีโปรโมชั่นนะคะสำหรับคนที่สมัครผ่านลิงก์โปรโมชั่นของครูเจี๊ยบนะคะก็คือสิ่งที่เพื่อนๆจะได้นะคะสิ่งที่เพื่อนๆจะได้ในเรื่องของการเทรดนะคะหรือว่าการใช้ Pepperstone นะคะก็ อันนี้เป็นประชาสัมพันธ์ที่ Pepperstone เขาได้สนับสนุนใน แบบคนที่มาฟังไลฟ์ของครูเจี๊ยบคนที่ติดตามเราคนที่อยู่ในห้องเทรดของเราอะไรอย่างเงี้ยเขามีโปรโมชั่นให้กับ ทุกคนนะคะที่สมัครเปิดพอร์ตกับ Pepperstone นะคะก็คือฝาก100นะคะรับเลย1นะคะคอร์สเรียน Forex แบบฟรีๆที่เราได้รวบรวมเอาไว้มากกว่า40ชั่วโมง2นะคะหนังสือ e-book Forex Trick นะคะเหมาะกับผู้เริ่มต้นนะคะแล้วก็จริงๆก็มีการรวบรวมเทคนิคไว้เยอะแยะมากมายจริงๆอ่านเล่มนี้ก็คือไม่ต้องอ่านที่อื่นแล้วนะคะ3นะคะเข้าห้อง VVIP Signal นะคะนอกจากนี้นะคะถ้าเกิดว่าฝากเงิน200เหรียญขึ้นไปนะคะเราจะแจก EA ให้เพื่อนๆนำไปใช้กันด้วยฟรีๆนั่นเองนะคะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเรียกว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วนะคะไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดว่าโปรนี้คุ้มค่าก็สามารถที่จะ กดสมัครแล้วก็ add ไลน์กันที่ LINE @ครูเจี๊ยบ Forex นั่นเองนะคะโอเคไหม คุ้มค่ามากๆนะคะหน้าที่การประชาสัมพันธ์ก็ประมาณนี้ทีนี้นะคะมาถึงตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่า270 คนที่เข้ามาฟังไลฟ์ของข้าพเจ้านะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะยอดเยี่ยมมากนะคะมีถึง270กันเลยทีเดียว <laughs> นะคะชอบนะคะชอบนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ มัน เรียกอะไรปวดต้นแขนแล้วก็ชามาจนถึงปลายนิ้ว มันน่าจะอักเสบคือไปหาหมอแล้วแหละแต่ทีนี้หมอก็จ่ายยามาแล้วเราแพ้ยาตัวนั้น
แพ้อะไรคะ
ไอบูโพรเฟน มันเป็นยาแก้อักเสบลดบวมแก้ปวดในมือเดียวกัน แล้วที่แพ้กินไม่ได้แต่เรื่องไม่ได้กลับไปดู ก็เลยจะซื้อยา
จริงๆยากลุ่มนั้นก็กินไม่ได้แล้วก็กินได้แต่ยาคลายเส้น
มันอักเสบหรือเปล่า
ก็ยาลดการอักเสบถ้ากินแล้วแพ้เนี่ยก็จะกินยากลุ่มนั้นไม่ได้
ที่เป็น เราแพ้ไอบูโพรเฟน
ใช่ก็แพ้กลุ่ม NSAID
แล้วทีนี้มันจะทำอะไรได้
ก็กินยาคลายเส้น
ยาคลายเส้น
ใช่
ไม่ได้แก้อักเสบใช่ไหม
ไม่ได้แก้อักเสบ
แล้วมันจะดีขึ้น
แล้วถ้าแพ้ล่ะถ้าแพ้จะรับความเสี่ยงแพ้ตรงนี้ได้ไหมล่ะ
คือมันแพ้คืออาการต่อมันคือตาบวมเรามันเริ่มกินไง
ก็นั่นแหละค่ะก็คือยาไอบูโพรเฟนมันเป็นยากลุ่ม NSAID และยาลดการอักเสบคือ NSAID จะไม่มียาลดการอักเสบ
ตัวอื่นไม่มี
ใช่
แล้วยาคลายเส้น มันคือ
ก็นอนเจสิกอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อพวกเราจะสิใช่ไหม
ไม่ได้ อันนี้เราก็พูดตามหลักที่ถูกต้องนะคะถ้าสมมติว่าจะทานก็ต้องรับความเสี่ยงเพราะว่ามันยากลุ่มเดียวกัน ถึงแม้จะเป็นยาคนละตัวก็มีความเสี่ยงที่จะแพ้ได้เหมือนกัน ถ้าจะรับก็จ่ายแต่ก็ต้องรับความเสี่ยงแพ้เอาเองอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละก็ถึงอธิบายให้ฟังนะคะ ยาคลายกล้ามเนื้อมีฤทธิ์ในเรื่องของการแก้ปวดด้วยนะคะ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แก้ปวด
แต่ว่ากินแล้วอาจจะง่วงนิดนึง35 บาท
โอนได้ไม่ได้ อ๋อก็มันควรกินวิตามินบี
วิตามินบีกินด้วยก็ดีค่ะ กินด้วยก็จริงๆอาจจะเกิดจากกล้ามเนื้ออักเสบแล้วทำให้มือชาได้นะคะ
อ๋อ อาจจะไม่ใช่ขาใช่ไหม
ใช่ บางทีกล้ามเนื้อพอมันอักเสบมันไปทับเส้นประสาทได้ มาแล้วขออภัยเพื่อนๆนะคะ ขออภัยทุกๆท่านนะคะแม่ลุกวันนี้ลุกหลายรอบนะคะขออภัยจริงๆนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในมุมมองการเทรดกันนะคะมุมมองนะคะมุมมองสำหรับการ วางแผนในการเทรดทองในวันนี้นะคะเราจะให้น้ำหนักกับฝั่งขาบายนะคะโดยเราจะรอเข้า sell ที่1854นะคะ1854ตั้ง stop loss นะคะ1845 1854 1845คือ stop loss นะคะแล้วก็เก็บทำกำไรที่1875นั่นเองนะคะเก็บทำกำไรที่1875โอเคไหมคะอย่าลืมนะว่าทุกไอเดียในการเทรดนะคะทุกไอเดียในการเทรดนะคะเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่ามีความเสี่ยงเกิดขึ้นแน่นอนอยากจะให้เพื่อนๆนะคะต้องบริหารความเสี่ยงกันด้วยนะโอเคไหมคะ มี TP มี stop loss ทุกครั้งนะคะอย่าคาดหวังว่าทุกออเดอร์ที่เราได้หรือว่าที่เราไปฟังจากอาจารย์คนนั้นคนนี้มาอะไรอย่างเงี้ยจะแม่นยำนะคะแล้วใส่ all in อะไรพวกนี้นะคะไม่ใช่วิธีทางที่ถูกต้องเนาะการเทรดนะคะเรามองแค่เป็นไอเดียแล้วก็พิจารณาต่อด้วยตัวเองดีไหมคะอันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะบอกเพื่อนๆนะแล้วก็ให้เข้าใจกันด้วยถ้าถามว่าเรานะในการเทรดแต่ละวันเนี่ยถ้าถามว่าเรามีอารมณ์ที่เราจะกลัวไหมว่าเราจะกลัวว่าเราจะชน stop loss อะไรอย่างเงี้ยก็กลัวนะคะไม่มีใครอยากเสียเงินหรอกนะคะแต่ถ้าเราบริหารความเสี่ยงแล้วเราเข้าใจว่าระบบเทรดเราเนี่ยมันสร้างกำไรในระยะยาวได้หรือไม่อย่างเงี้ยเราก็จะสั่นสะเทือนทางอารมณ์ลดน้อยลงนั่นเองนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือเราอยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจในมุมมองนี้ด้วยโอเคไหมคะอันนี้เข้าใจตรงกันเนาะแล้วก็อย่าลืมนะถ้าอยากเข้าห้อง VVIP ของครูเจี๊ยบนะแอดไลน์มาได้เลยนะคะยินดีต้อนรับทุกๆคนมากๆนะคะเข้ามาเตอะเข้ามาเตอะโอเคไหม <laughs> โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะน่าจะไม่มีอะไรที่จะต้องพูดคุยกันแล้วนะคะหรือว่ามีประเด็นอะไรที่เพื่อนๆอยากจะให้เราวิเคราะห์หรืออยากจะให้เราพูดคุยเพื่อนๆคุยกับเราได้นะ เพื่อนๆคุยกับเราได้นะคะว่ามีลักษณะอย่างไรเนาะทีนี้เดี๋ยวเราดูในส่วนของ US Dollar Index กันสักนิดหนึ่งนะคะ USD US Dollar Index นะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราพูดกันในมุมมองแบบนี้นะคะเราจะพบว่า ราคาเนี่ยนะคะใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ยมันได้หลุด trend line ของขาขึ้นลงมานิดนึงนะคะแต่ก็ยังไม่ได้ทำให้มุมมองของ US Dollar Index เนี่ยเปลี่ยนไปมากนักนะคะเรียกว่ายังไม่ได้ทำให้มุมมองตรงนี้เปลี่ยนไปว่าจะกลับตัวลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ใช่นะคะ แต่อาจจะเป็นการย่อตัวก่อนก็ได้นะคะ โดยแนวรับที่มองว่า US Dollar Index มีโอกาสที่จะลงมาได้นะคะ คือ 105.453 นะคะ แต่สุดท้ายราคาอาจจะปรับตัวขึ้นไปต่อก็ได้นะคะ ตามลักษณะเทรนเพราะว่าราคาเนี่ยวิ่งอยู่ในกรอบตรงนี้แล้วมีการทะลุขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ให้มุมมองไว้ว่ามีโอกาสที่จะย่อก่อนขึ้นต่อนั่นเองนะคะสำหรับ US Dollar Index ซึ่งอาจจะสนับสนุนนะคะ ในความคิดที่ว่าทองอาจจะปรับตัวขึ้นได้ แต่เนื่องจากเรามีการวิเคราะห์กันเป็นรายวันอยู่แล้วนะ ก็จะให้เป้าหมายประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขอให้นะคะวันนี้นะคะเป็นวันที่เพื่อนๆนะคะ มีกำไรนะคะ อย่าลืมนะคะ โชคดีมีกำไรแล้วก็เข้ามาฟังไลฟ์เราได้ในทุกๆวันนะคะ ช่วงเที่ยงของแต่ละวันนั่นเองนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่มาติดตามกันนะคะ แล้วก็ฝากครูเจี๊ยบไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะ โอเคไหมสวัสดีนะคะ ไปละ บ๊ายบาย